อืม เอาแนวนั่นก่อนบ่ห้องก่อนบ่ให้เนาะ
ไม่มาแล้วเนาะ
เอาเอาดินบล็อกก็ได้บ่ เนาะเอาดินบล็อกห้องก่อนก็ได้ อย่าว่ามันเปะดินเบิดอ่ะนะ
เออเอาบล็อกมาห้อง
<coughs> เออ
นี่ก่อน
โดย
ฝนตกตลอดโอ้ยตั้งสวยเด้วะ
โอ้สิเฮ็ดเมื่อไหร่ก็บ่ได้เฮ็ดได้บาดนี่เนาะ
แม่เลยนะ
สร้างเพิ่นบ่ได้มาบ่บ่ตัว
เออ ตะกี้ก็ว่าอยากได้บัดนี้ว่าได้มาสว่าฝนตกโอ้ยตั้งสวยแท้ผู้ขายเนาะมา
เออ <laughs> โอ้ยได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกประตูเอ้ยเนาะ น่ะบ่ได้ น่ะ จะได้บาดนี่ <laughs> รถก็คา เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปบ่ได้บาดนี้พี่น้องเอ้ยส่ำนี้ก็คาเนาะ <laughs> โอ้ยงานเข้าแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ ไปบ่เป็นบาดนี้ โอ้ยเนาะเฮ็ดจั่งใดเด้บาดนี้ ไม้เพิ่นก็มาส่งเด้พี่น้องเอ้ย <coughs> อ่า ว่าส่ำนี้ก็คาเนาะ <laughs> มันมื่นเด้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาไม้ลงก่อนก็ได้ <coughs> อืมพี่น้องเอ้ยเอาไปนี่ก่อนรถเฮาเนาะเดี๋ยวเอาไม้ลงก่อนพี่น้องเอ้ย ตาย ยังบ่เคยพ้อได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวป้าไว้นี่ก่อน <coughs> เดี๋ยวป้าไว้นี่เดี๋ยวจะเอาขึ้นลอง โอ้ยคาเออเฮ้อแหละพี่น้องเอ้ยประตูเราอยู่อยู่บ่ ก่อนเด้อ อยู่เฮือนอยู่บ่ประตูนี่ เออโธ่ ฝนตกแฮงอีเนาะ เปิดผ้ามารถรถก็คาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกมันมึน ประตู โอ้ บ่นี่ เอาประตูสบายดีเด้อ
เจ้าเจ้าสบายดี้โอ้ยพักผ่อนหน่อยหนึ่ง
โอ ยเนาะ <laughs> เป็นไรฝนตกเนาะ
เออฝนตกสร้างสร้างเขาก็ว่าสิมามันก็ฝนตกแด่อ่า
พุ่นรถประแสนค้าได้พุ่น ปะ เอ่อไม่ไม่ซะไม่มาเลยประตู
ไม่มาบ่
เบิ่งดูนี่มาเบิ่งดู <laughs> แบบบ่ได้นัดมา เนาะ อืม เอาแนวนั่นก่อนบ่ห้องก่อนบ่ให้เนาะ
ไม่มาให้แล้วเนาะ
เอาเอาดินบล็อกก็ได้บ่ เนาะอันนี้บล็อกห้องก่อนก็ได้ อย่าว่ามันเปะดินบดอ่ะนะ
เออเอาบอกมาห้อง
<coughs> เออ โดย
ฝนตกตลอดโอ้ยตั้งสวยเด้วะ
โอ้สิเฮ็ดเมื่อไหร่ก็บ่ได้เฮ็ดได้บาดนี่เนาะ
แม่เลยนะ
สร้างเพิ่นบ่ได้มาบ่บ่ตัว
เออ ตะกี้ก็ว่าอยากได้บัดนี้ว่าได้มาสว่าฝนตกโอ้ยตั้งสวยแท้ผู้ขายเนาะมา
เออ <laughs> โอ้ยได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกบ่ตัวเอ้ยเนาะ สำนักมี เนาะ
เขาก็ว่าอยู่ คนอื่นไป เขาออกมาเอาผ้ามาป้าไว้นี่ ข่อยมาแต่วัดเห็นเลยโทรถาม
อืม ว่าสั่งไม้มาให้อีกเจ้าหนึงแล้วก็
อ่า
พอดีสั่งมานำกันเลย
เออ
เดี๋ยว
เออตัวนี้สิบเอ็ดตัวเนาะ โอ้ไม่หุ้งเลื่อยตัวนี้งามแน่นะ
นี่แหละ อ่า งามงาม
อ่า
อ่างามเลยใหม่นี่ <laughs> มีแต่รอแต่สร้างกันแล้วบาดนี้ไม้เฮาก็มาครบแล้วเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เออพี่น้องเอ้ย
สวย
โอ้ฝนตกแฮงอีหลีเนาะฝนนี่เนาะ
ตั้ง
อื
ปัดยามอยากได้ใช่ไหม
ม <laughs> มีแต่รอทั้งสร้างเพิ่นมาแล้วบัดนี้
เออพุ่นบอล ถ้าฝนเท่งมาบัดนี้โอ้ยว่ะกำเวียนเลย
อืม <laughs> เออเพิ่นเพิ่นมาขุดก็คำว่าขุดก็ต้องขุดแล้วมื้อหนึงแล้วก็เอาลงเลยเนาะ
เจ้า
เออมันจัง อย่าว่าคันคือว่าเฮาขุดไปแล้วบ่เอาท่อลงอย่างเงี้ยมันสิ
อืม
มันสิอั่น
แม่น
มันสิเจินลงเนาะ
เจ้า
อ่า สิบเอ็ดโตมาครบแล้วบัดนี้ มีแต่ไม้ม้วนนี้เบิดเลย เป็นเป็นข้าวเป็น อ่าสิยัวสิหยังก็เอาอยู่เลยผู้ตัวเอ้ย
คันว่า อันนี้อยากได้ไปยานะจักห้าเมตรนี่การได้บ่หัวหน้าซอกให้เด้อ
ใส่ยางบ่ผู้ตัว
เจ้าต่อต่อน้ำพุ่นนี่มันบ่ถึง
อื
จักห้าเมตรนะ
ม อ่าตัวตัวนี้เด้ฮะ
เอออันนั้นบ่ถึง
เอ่อมันบ่ถึงห้องน้ำน่ะบ่
แม่นแม่นแม่น
เออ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 พุ่นแรกประตูถ้าเฮ็ดห้องน้ำแล้วซะก่อน
ประมาณห้าเมตรนี่แหละ เจ้าเจ้าเจ้า
เออเฮ็ดห้องน้ำห้องในแล้วล่ะก็จังจังมาตามหลังตัวนั้นน่ะ เออเฮ็ดเฮ็ดให้เพิ่นเฮาเฮ็ดห้องน้ำห้องในให้แล้วซะก่อนแล้วทั่วซะก่อนประตูเอ้ย เออ พอดีสิบเอ็ดโตพี่น้องเนาะ อ่าโอเคบาทนี่ ฮ่าโตเนาะตามเบิ่งดูประตู
สาม
ครบบ่สิบเอ็ดโต
เออโอเค
โอเคขอบใจละลายเด้อเนาะ อ่า
เอาขอบ
ที่ไหนบัดนี้ สิบ่ให้เพิ่นดึงบ่เนาะ มีเชือกบ่ ฮะ เดี๋ยวว่าลองเบิ่งก่อนบ่ลองใหม่เบิ่งก่อนบ่ อ่าเดี๋ยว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 เบิ่งก่อน อ่าอาจจะจับให้ข่อยดู มันสิไปได้บ่เพราะมันมื่นนี่นะนี่มันลงมันนี่มันเป็นมันเป็นพักเด้บ่งนี่นะ เนาะ น่ะบ่ได้ น่ะ จะได้บาทนี่ รถก็ค้า โอ้ย
เอาโซ่มา
โอ้ยพี่น้องพูดอ่ะพูดเด้ เพราะเฮาเร่งน่ะมันบ่ไปเลยเลย มันมันมันเบิดเลยนะเฮาเร่งเนี่ยมันวุ่นวุ่นอยู่ซื่อ
เออมันฟรีแล้ว ไว้ แค่ ดึงออก
โอ้ยพี่น้องเฮ็ดจังได
นะ
ทั้งมาส่งไม้ทั้งสิมาดึงรถช่อยบาดนี้เนาะ <laughs> เพราะว่ามันมวนนั่นนั่นนะ มันมีแต่ทางด่าทางหน้าเฮามันมีก็มันก็สิได้อยู่ ได้บ่ ไปบ่ถึงว่ามันนะกินนี่ ก็ค่าบัด เฮ็ดอะไรละบาดนี่พี่น้อง
หลังไปละ
เอา เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาใส่อันนั้นบน
เพราะว่ามันมันขึ้นไปตึ๊บนิดนึงก็ ก็สิ
ไปไหมบ้าน
พี่น้องเอ้ยให้เพิ่นก็ ตัวนี้ตัวนี้มีโฟกันบ่ตัวนี้ ตัวนี้ อ๋อ ตอนเราที่มันแห้งไปหน่อย โอ้ยเนาะ สำนี่กับข้าวประตูเอ้ย <laughs> มันมื่น ทำไมเรามันมื่นไปหน่อย
แม่นะนะ
เออ มันมื่น ถูทางหน้าเขากับมันจุ่มลงดินนี่ <coughs> แต่ว่าต้องขุดวะเนาะ ขุดกันบ่ อ่ะ ไปเลยเนาะ อันนี้ ข้างหน้าจะบ่ โอเค โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขึ้นมานี่เลยบ่ เออ โอเคขอบใจหลายๆเด้อ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย พอได้ลึกรถช่อยไว้อีก <laughs> ขี้ตมเปื้อนไอ้ดีไทยแต่ว่ามันนั่น อ๋อครับผมอะไรกัน หมื่นพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปบัดนี้ เดี๋ยวบ่แซนทีอ่ะ สิบ่คายอีกบ่เนาะประตู
นั่นแหละเออคัน
เพราะถ้าไปตรงไวๆเลยก็ได้อยู่เนาะ
แม่นแม่น
ไปแล้วไปเรียกจะหันแล้วก็มาพี่บัดนี้
เออแม่น
ที่นี่น่ะมันมันมันเป็นหลุมเลยหม้องนี้น่ะ
เออ
มันเป็น นี่ มันเป็นหลุม โอ้โธ่
แล่นลงไปลุมเพิ่นเลยก็ได้
เออเดี๋ยวจะแล่นลงไปพูด รถก่อนประตูเอ้ยเอาประตูถ่ายอยู่นั่นเด้อ ถ่ายอยู่ในเฮือนก็ได้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวลูกเข้าไปหาเด้อ
เจ้าเออๆเอาซะ
โดยโดยโดย ไปไปเอาไว้เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปหาทางประตูกันก่อน โอ้ แต่มันก็บ่ได้ <laughs> คือสิ มื่นไปหน่อยมันมื่นมันมืด อ่า หมองนี่นะ กินก็ได้โอ้ยเนาะไปบ่เป็นจังพ่อเพิ่นจังได้จังได้โฟวินเอาเนาะทางหน้ามันก็เบิดช่อยนำกัน <laughs> เนาะ โอ้อันนี้ก็ถือว่า เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าไม้เพิ่นก็ เป็นสังกะสมกะสี ไม้ตอกแม่นมีครบหมดแล้วเนาะ อ่า อ๋อ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ฝนตกลงมาแล้วแจกพักไปยังเนาะ โอ้โธ่ แจกพัก โอ้
อ่าสบายดี
โดย
แต่ หัวหน้าจัดการ จัก
<laughs>
กระซุก เครื่องของอะไรโอ้ยแม่เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวประตูอามสิไม่อยู่นี่มาเด้อ
อ่า
เห็นบ่
อ่า อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่มาให้ก่อน นี่นี่ดิ มามาแต่วัดได้บ่มื้อนี้
แม่นแหละมาแต่วัดแล้วก็
อ่า
พักผ่อน
มาแต่วัดแล้วเนาะ อ่า
เมื่อยเลย เออแปลงไฟกับโอ้ไฟลังลังลังว่าอยู่วัดก็เลย นักสายมัน
ไฟ แผงไฟ
สายมันขาดมันเป็นไฟสอง เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้ว สามโมงโอ้ย ฟ้าวเมื่อกินข้าวก่อนมันจะกินข้าว
<laughs> ให้สิลงไปอีก
แม่แล้วเขาก็แล้ว
เอ่อ
แล้ววานนี้
แปลง
แปลงไฟเพิ่นมันสายบอกไปซื้อสายใหม่ใช่ว่าบ่มี
อืม
บ่มีเงินใช่ป่ะ เลยยา
<laughs>
นำนำเบิ่งสายไฟมันขาดแล้วก็
เออ
โอ้มันขาดบ่นี่เนาะ
โดย
มาตกมาเมื่อนี้ใครเด้
อืม
มา แฮงอ่ะไว้พักผ่อนก็ได้ พวก
บ่ได้โทรบอกทางประตูเพิ่นมื้อนี้ก็ได้เนาะว่าสิเข้ามาก็พอดีว่าสั่งไม้ไปให้ทาง
อ่า อ่า
บ่าวสิงห์เพิ่นแหน่แล้วก็เลยว่าเอ้าเพราะว่ามันเพิ่นเข้าไปส่งทางนั้นก่อนแล้วก็มาส่งทางนี้เห็นนะ
อ่า เออ
หมายว่า
โอ๊ย
ไม้มามาชุดเดียวกัน
อ๋อ
อืม ไม้มาชุดเดียวกันเพราะว่าเพิ่นก็มาส่งนำกันเลยซี้นะ
ทางพวกก็ห้องน้ำเหมือนกันบ่
ทางพุ่นน่ะมัน อ่าสิเฮ็ดเรือนนั่นน่ะไม้โครงไม้
เออ
เป็นโครงไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
เฮ็ดเรือนให้เพิ่นหม้องอยู่หม้องเซาอันนั้นก็
อืม
สั่งมาพร้อมกันเลย <laughs> อ่า
ฮะแต่ว่าเครื่องก็มาละแม่เพชรเอ้ยอ่า
ครบเบิดแล้วเนาะประตูเนาะ
เออขอบอกขอบใจหลายแล้วเครื่อง อ่า ขอบใจนะแม่เพชรละ
ยังรอท่าแต่สร้างนั่นแหละ
อะไรมันยามฝน ยามฝนแน่ยามหนาว ยามให้เฮ็ดนาอะไรครับ บ่ติเขา
แม่น
ว่าแม่นมื้อนี้ครับแม่นฝนบ่ตกครับ อะไรก็ได้ ตกมา
โดย
คนละฟังเบิ่งอีกสัก สามสี่ วัน ตามฟังข่าวนี่
โอ
ระหว่างวันที่สิบ
้ ยามนี้เนาะยามหน้าฝนเนาะ
แม่นแหละ อ่า
ก็สิบเอ็ดโตเด้อประตูเด้อ
เจ้าเจ้า
เส้น
เจ้า
อ่าเส้นละแสนเป็นเนาะ ก่อนมีบินอยู่ นี่
ไม้สิบเอ็ดโตจักแสนน่ะ
โดย เส้นหนึ่งเส้นละแสน
โอ้โหนะ
อืม ตัวนี้ตัวนี้มันมันจะมีสองสอง อ่ามันจะแยกแยกอยู่ไปหน่อยเนาะ
เออ
อ่าอีกสี่สิบสี่ตัวนะแม่น
โอ้เส้นละแสนพุ่นเนาะ
เส้นละแสนนะปุโต
เออไม้ยังไง
มันเป็นไม้ยางเด้
ไม้ยางเนาะโอ
แม่นเป็นไม้ยาง้
นะ
นี่ อ่ารวมรวม รวมทั้งตัวนั้นเนาะรวมทั้งตัวลูกสั่งไปแล้วมันตกอยู่
อ่า เออคันเส้นละแสนก็ล้านเอ็ดด้วยแหล้วนะ
อ่า แม่นล้านเอ็ดแต่ว่ารวมรวมกันเบิดน่ะพอดีเป็นหกล้านแปดแสนสามพันแต่ว่าเฉพาะเฉพาะที่ว่าให้ประตูนี่
<laughs> อ่า
อ่า ล้านกับหนึ่งแสน นี่นี่นี่ตัวนี้
อืม อืม
เออตัวนี้ตัวนี้ลงต่างหากตัวนี้
จำนวนเงิน ล้านหนึ่งแสน
โดย
สิบเอ็ดโต โตนั้นสามล้าน สามล้านห้า
เดี๋ยวไปลงหม่องอันเบาสิงพุ่นตัวนี้
อ่า โอ
<laughs> ไม่ค้นอีกเจ้าหนึงแต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นมาส่งพร้อมกันเด้
เจ้า อืม อ่า อ่าขอบมกขอบใจแล้วแม่เพชรเด้อ
โด ย มาฮอดมาถึงแล้วเนาะประตูเนาะ
อยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนเจ้าก็ได้แม่เพชรเอ
โดย้
ยหายโรคหายโรคาพยาธิบ่ให้มาเบียดเบียดเบียนได้แม่เพชรเด้
โด ย
อ เจ้าอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแฮงเจ้ามั่นเจ้ายืนจิตใจกว้างขวาง
โดย
ต่อญาติพี่น้องคนทุกข์คนยากคนจน ขอให้บารมีสิ่งนี้จงปัดบันดลบันดาลให้แม่เพชรจงสุขภาพแข็งแรงอายุเย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแฮง ธุรกิจการค้าเจ้าให้รุ่งเรืองขึ้นเมื่อหน้า ให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าได้แม่เพชรเด้อสาธุมันยืนมันยืนแม่เพชรเด้อ
โดยโดย เอามีแต่ว่าคันว่านั่นก็หาแนวปกไว้เลยประตูเด้อ
เจ้า
อ่าหาแนวหรือว่าเอาสังกะสีก็ได้เนาะห้องไว้ บังไว้เนาะ
บ่ใครดอกไม้นะ มันเว้าเรื่องมีแต่สิปกแต่สิมังแล้วไว้เนี่ย
อ่า นี่เนาะ
ชุดนักนะ
<laughs> มันบ่ได้ถึงน้ำหรอว่าประตูมันไกลไปอยู่เนาะ
เขาเขาก็เอาผ้ายางมาให้อีกเนี่ยเท่าขมอนนะ
อืม อืมอืมอืม
สั่งโทรบอกเขาเมื่อวานเนี่ยเขาว่าเออเอาผ้ายางให้พ่อได้ป่ะ
อื ม
คันมี
สร้างอยู่ในบ้านนี่ก็บ่มีบ่ประตู
เขาค้าเวียกแล้วก็ได้ค้าให้ค้านา
อื ม
เขาก็มาเบิ่งอยู่ว่าเห็นแล้วนาพอแล้วว่าโอ้ขันแล้วนาก็บางที
เห็นเห็นเครื่องอยู่เห็นเครื่องเต็มอยู่ว่าจะเฮ็ดบ่ได้บัดนี้เนาะคาเวียคือกันเท่านั้นก็
แม่นแม่นแล้วโอ้ยเต็มที่แหละแม่เพชรเอ้ยตะกี้อยากได้ซะบัด
<laughs>
เออเป็นน้ำบุญพาลาผู้ข้าแล้วจักจะได้ก็มาช่วย
โอ้ยบ่ต้องย้านก็ได้บ่ตู้เอ้ย
นะ
บ่ต้องย้านก็ได้มาฮอดพี่มาฮอดขั้นนี้จั่งใดก็ได้
อ่า อ่า อ่า
<laughs> จั่งใดก็แล้วอยู่ดอกเนาะ
เออก็ยังว่าแล้วก็
เออ
ได้อยู่แต่ว่าเฮ็ดได้มันก็ได้อยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าเราเป็นน้ำบุญผู้ข้าแล้วมันยามใดที่ได้เฮ็ดหั้นนะมันฝนละเทงลงมา
อืม <laughs> อยากได้เด้เนาะอยากเฮ็ดอยากใช้เด้เนาะ
โอ้ย แม่นแล้ว
<laughs>
อันเดียวกันมีแต่ไปวัดไปวัดโอ้ยว่า
เอ้ยเนาะ
ยอมแล้ว
อดเอาอดเอาประตูจักหน่อยก็ได้เนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
อื มอืมอืม อดเอาแล้ว
เอาสละขอบอกขอบใจน้ำทานคำแสนอะไรสาธุเด้อล่ะเด้ออยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแหงพันยืนเจ้าก็ได้เด้อที่เจ้าเป็นโฮมโพมให้ตากหน้าให้แม่เพชรก็ได้
โดยประตูเอ้ย โดย <laughs>
ให้เจ้าซื้อได้ขายมาซื้อได้ขายของตั้งการค้าธุรกิจเจ้าก็ให้ไปแล่นไม่ซื้อหรอก
โดย มาแบบฟ้าวแน่มื้อนี้ก็ประตูเอ้ยก็เลยบ่ได้ซื้อหยังมาเพราะว่า
เออเอายาแล้วนะ
เพิ่นมาส่ง เพิ่นมาส่งไม้แล้วก็แบบมาเลยซี้นะ
อ่า
เพิ่นมาส่งไม้แล้วก็ฟ้าวมานำเพิ่นเลยแล้วก็
เจ้านะ
อ่าบ่ได้บ่ได้แวะซื้อหั้นซื้อนี่มา
อ่า
มีแต่เอาเอาเงินได้ไปให้ประตูเด้อ้
โอ ยอ่ะอันนี้ก็โอ้ย
อ่าพอได้ซื้อ น้ำซื้อในกินนั่นแหละอยากหยังก็ซื้อกินเนาะประตูเนาะ
อ่ะ เจ้าเจ้า กาแฟกาแฟแล้วสุดนัก
อ่า
<laughs>
<laughs> เพราะว่าลูกเองก็ฟ้าวมาในบ่กี้กะนะ
เจ้าเจ้าเจ้า
มาบัด พอดีลงมาเฮานี่รถไปให้ค้าไปเลยเนาะ
อ่า
อ่าฟ้าวนำเพิ่นนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นก็
อ่า
มามาส่งไม้เฮาก็แบบว่าพาพาพาเพิ่นมานะ
เจ้า
อ่ามาฮอดแล้วก็เอาไม้หยังลงเพิ่นก็กลับเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ มีแต่หยังขาดเดือหยังก็เฮาก็จั่งว่ากันใหม่บัดนี้เนาะประตูเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้านะ
อืมคือว่าเงินอ่าซื้อเครื่องซื้อของน่ะมัน
อ่า
อ่าเบิดแล้วในงบตัวนั้นยังยังแต่ค่าสร้างบัดนี้ค่าสร้างน่ะมันมี
แม่นเลย
ยังยังอยู่อันนั้น อ่ายังอยู่ค่าสร้างมันสี่ล้านเด้เนาะประตูเนาะ
เจ้า
สี่ล้านพี่น้องเอ้ยมีหยังก็จั่งว่าจั่งว่ากันใหม่เนาะประตูเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
มีหยังขาดเดือหยังก็จั่งว่ากันใหม่เพราะว่าตอนนี้เราก็ถือว่า
เออไปแต่ละขั้นแต่ละตอน
สั่งมาครบเบิดแล้วเด้ มีหยังก็มีเบิดแล้วบัดนี้ <laughs> เออมีแต่รอทางสร้างเท่านั้นบัดนี้นะ
แม่นเลยนะ เออแม่นคันได้ห้องน้ำแล้วก็เรียกขอน้ำแม่เพชรต่ออยู่แล้วเป็นเฮือนเป็นซานนั่นแหละแม่เพชรเอ้ย
อืม <laughs>
ถ้าว่าพอเป็นไปได้ก็ได้
โดย โดยตัวนี้ก็จั่งว่ากันใหม่อีกตัวนี้เนาะ
อ่าแม่นแล้วนะ
แล้วขั้นตอนนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้มันเป็นตอนไปก่อนให้มันสำเร็จไปก่อน
อ่า โดย
เอาเถอะเนาะ
โดยโดย
หัวหน้าแผนเนาะผู้ตั้งหน้าให้แม่เพชรสาธุเด้อแม่เพชรเด้อมันยืนมันยืนมันยืน
โดย
<laughs> ได้หมดแล้วเครื่องของอะไร
<laughs> ไปทางลูกสิไปเวียกต่อเลยบัดนี้เด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
อ่าอยู่ดีมีแฮงบ่ตัวเอ้ยเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้าเอา
อืมอืมอืม มามาเดี๋ยว
เดินทางโดยความปลอดภัยเจ้าก็ได้
โดยโดยประตูเดี๋ยวมื้อมื้อใหม่เพิ่นแหละแล้วจั่งใดก็โทรบอกลูกเด้อ
เจ้าเจ้า
ถ้าว่าสร้างเพิ่นมาเฮ็ดมื้อใดก็โทรบอกเด้อ
เจ้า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 
เออสิเข้ามาเบิ่งนำพี่น้องเอ้ย
เออมันพอเบอร์โทรศัพท์มัน
เออ
ฮู้กันหมดแล้วเด้
โดยมีหยังก็แม่น
เอาซะแล้วเดินทางด้วยความปลอดภัยละ
โดยโดยประตูโดยโดยมีหยังก็โทรหาเนาะประตูเนาะ
โดยโดย
เออมีหยังก็โทรหาพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เฮาเครื่องเฮาก็มาครบเบิดแล้วเด้ยังเหลือรอท่าแต่อัน อ่าสร้างเพิ่นมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ไม้ตอกเฮาก็มาแล้ว ครบชุดแล้วนะว่าอะไรกันเนาะ อ่าไม้สี่แปดงามๆพี่น้องเอ้ย เนาะโอ้เป็นตุ่มเป็นทอเฮาก็มาครบเบิดแล้ว นี่แหละพี่น้องเอ้ยประมาณนี้เนาะ อ่าโธ่คักแล้วคักแล้วบัดนี้ ทางกระทรวงกระสีก็มีครบเบิดแหละพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวแสนขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านทุกคนเนาะ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนที่ติดตามรับชมรับฟังบ่าวแสนเนาะมาแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่าวแสนไปก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแรงสุขกายสุขใจเบิดทุกท่านทุกคนเนาะขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปสิ่งที่สำคัญก็คือทางแม่เพชรเนาะที่ว่าได้ช่วยซอยห้องน้ำ อ่าห้องในเข้ามาทาง ประตูคำพายเนาะก็เครื่องของก็มาครบหมดแล้วยังรอแต่ อ่า สร้างมาพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาขอตัวไปก่อนนะพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยสบายดี